วิธีทาสี A-Block บล็อกช่องลม ง่าย สวย และทนทาน A-Block ใช้สีทาบ้านทั่วไป ทาได้เลยนะคะ ง่ายมากแค่ทำตามนี้ค่ะ 1. ลงสีรองพื้น 1 รอบค่ะ 2. ตามด้วยสีจริง 2 รอบนะคะ แค่นี้ก็สวยเป๊ะแล้วค่ะ แต่ถ้าอยากโชว์เปลือยผิวบล็อกนะคะ A-Block มีทริคพิเศษค่ะ แนะนำใช้น้ำยาเคลือบกันเชื้อรานะคะ เช่น TOA A100 หรือ A200 นะคะ วิธีนี้จะช่วยรักษาผิวหน้าบล็อกให้สวยนาน ไม่เกิดเชื้อราค่ะ ทำไม A-Block ถึงทาสีง่าย 1. เพราะผิวเนียนละเอียด 2. เนื้อบล็อกแน่น สีเกาะติดดีค่ะ สีสวยทนทานไม่หลุดลอกง่าย อยากรู้เทคนิคเพิ่มเติมในการทาสี หรือมีคำถามอื่นๆ ติดต่อเราได้เลยนะคะ A-Block สวยได้ในทุกสไตล์ ทาสีง่าย ทนทานยาวนานค่ะ